อ้าวเกล
มาดูบอลห้องทอยเหรอ ไม่เห็นทอยบอกเลย
เปล่า มาคุยเรื่องงานเฉยๆอะ งั้น ไปก่อนนะ
อืม
มึงเลิกโวยวายได้แล้ว มึงมีหน้าที่จัดการส่วนของมึง ส่วนกูมีหน้าที่จัดการส่วนของกู กูจะไม่ช่วยอะไรมึงทั้งนั้น แล้วถ้ามึงทำกูเดือดร้อนเมื่อไหร่ กูเล่นมึงแน่ มึงรีบไปจัดการมันซะ แค่นี้นะ
ทอย
เกล เกลมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เพิ่งมาถึงอ่ะสวนกับเปเปอร์หน้าห้อง
แล้วเกลกินอะไรหรือยัง สั่งอะไรมากินไหม
เสื้อผ้าของเราอยู่ไหนเหรอทอย
อะไรนะ
ก็ ชุดที่เราใส่ไปเที่ยวคืนนั้นอ่ะ มันอยู่ไหนเหรอทำไมเราไม่เห็นอ่ะ
ทอยเอาไปส่งซักให้อ่ะ ทำไมเหรอ
เปล่า แค่ถามดูอ่ะ
เกล ทอยคุยกับผู้ใหญ่ที่ทอยรู้จัก ช่วยพูดกับทางทีมผู้จัดซีรีส์เรานะ เขาตอบตกลงว่าจะคุยให้ วันสองวันคงได้คำตอบแหละ แต่เขารับปากว่าเกลจะได้เล่นแทนควีนแน่นอน เกลไม่ดีใจเหรอ
ทอย ทอยเลิกยุ่งกับเปเปอร์ได้ไหม
เกลว่าไงนะ
อย่างน้อยก็ช่วงนี้อ่ะ
เกล เรากับเปเปอร์ทำธุรกิจด้วยกัน
ก็นั่นแหละ คนอย่างทอยอ่ะจะทำธุรกิจกับใครก็ได้ป่ะไม่เห็นจะต้องไปยุ่งกับเปเปอร์เลย
ทำไมอะเกล เกลอคติกับเปเปอร์ทำไมอะ
ฉันถึงแล้วนะแกอยู่ไหนอ่ะ โอเค อยู่ที่ลานจอดรถแล้วกำลังเดินเข้ามา ที่มาช้าก็เพราะว่าผู้ของนางไปรับนางเลดอะ
แล้วคนนี้ควีนจริงจังหรือเปล่าเนี่ย
คนอย่างควีนน่ะหรอจะจริงจังกับใคร
ก็จริง
ฮัลโหล รอนานไหม อ่ะ แนะนำให้รู้จักก่อน นี่ เปเปอร์นะ เปเปอร์ นี่เกลเพื่อนรักเราเอง ส่วนนี้ทอยแฟนเกล
โอเค เกล ทอย งั้นก็ขนาเป็นเพื่อนเลยแล้วกันนะ
หลังกินข้าวเสร็จไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันปะ
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ เปเปอร์มีของดีอยากให้ลองอ่ะ
ช่างเหอะ เราขอโทษนะ คือเราแค่เป็นห่วงว่าเปปเปอร์จะทำให้เราสองคนเดือดร้อนอ่ะ
เกล ทอยบอกเกลแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอะไรต้องกลัวทั้งนั้น ไม่มีใครทำอะไรเราสองคนได้หรอก เดี๋ยวเรื่องทุกอย่างก็จะจบแล้ว เกลเตรียมตัวถ่ายซีรีส์ให้สนุกดีกว่า เกลไม่ต้องเป็นห่วงนะ